สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ แอดไลน์มาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เจ้าสัวน้อยฟูลแลมจะเปิดบ้านต้อนรับยูงทองลีดส์ยูไนเต็ด เจ้าถิ่นของซือสกอตปาร์เกอร์ สามนัดหลังสุดชนะ หนึ่ง แพ้ สอง เกมล่าสุดพ่ายแมนซิตี้ ศูนย์ต่อสาม ตอนนี้ยังรั้งอันดับ สิบแปด ของตาราง ตามโซนปลอดภัยอยู่ สอง แต้ม คืนนี้แนวรุกยังฝากความหวังไว้กับอีวานคาวาเลโรและจอร์จมาจา ส่วนผู้มาเยือนของฮุนซือมาเซโลบิเอลซาไม่ชนะใครมา สาม นัดติดต่อกัน แต่เกมล่าสุดเปิดบ้านยันเสมอเชลซี ศูนย์ต่อศูนย์ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบสอง ของตาราง คืนนี้จะได้แพทริกแบมฟอร์ดกลับมายืนกองหน้าตัวเป้า ดูแล้วแม้ว่าคืนนี้ฟูลแลมจะเล่นในบ้าน แต่รูปเกมน่าจะเข้าทางลีดที่จะมาเน้นตั้งรับและรอโต้กลับ ผมมองว่าคืนนี้ยูงทองมีดีพอที่จะบุกมาเก็บแต้มในถิ่นฟูลแลม อยู่ที่ว่าจะ หนึ่ง หรือ สาม แต้มเท่านั้น ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.